รู้รักภาษา
ตอน กฐิน กระถิน
ก้อยคุณพ่อคุณแม่ไปไหนกันแต่เช้าน่ะ
ไปทอดกระถิน เมื่อวานคุณแม่บอกแล้ว พี่เก่งลืมเหรอ
เออจริงสิแต่ว่าก้อยพูดผิดนะเขาเรียกทอดกฐินจ้ะไม่ใช่ทอดกระถิน
มันต่างกันยังไงจ๊ะพี่เก่ง
กฐินที่คุณพ่อคุณแม่ไปทอดน่ะเขียนกอไก่ถอฐานสระอินอหนูหมายถึงผ้าไตรจีวรพิเศษที่ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์เฉพาะในช่วงเวลาหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา
แล้วกระถินที่พี่เก่งว่าก้อยพูดผิดล่ะ หมายถึงอะไรจ๊ะ
กระถินเขียนกอไก่รอเรือสระอะถอถุงสระอินอหนูหมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เขาเอายอดอ่อนกับฝักอ่อนมาจิ้มน้ำพริกยังไงล่ะจ๊ะ
กฐินคือผ้าไตรจีวรพิเศษที่ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์เฉพาะในช่วงเวลาหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา ส่วนกระถินเป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ยอดอ่อนและฝักอ่อนใช้เป็นอาหารได้
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย